สวัสดีค่ะจ้าจ๋า kittyjaja ค่ะ คลิปนี้นะคะจ้าจ๋าจะมาแชร์ item นะคะ เป็นสกินแคร์และก็เครื่องสำอางนะคะ ที่จ้าจ๋าใช้แล้วชอบ ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาก็คือมกราคมกุมภามีนานั่นเองนะคะ จริงๆก็ตั้งใจจะทำแบบว่าของปีที่แล้วด้วยแหละว่า favorite ทั้งปีเนี่ยชอบอะไรบ้าง แต่ว่ามันผ่านมา 3 เดือนแล้ว 4 เดือนแล้วก็เลยแบบ เฮ้ย ช่างมันละกัน เอาณตอนนี้ละกันนะคะ ก็มีเท่าที่แบบว่าพยายามคัดแล้วนะ ให้มันไม่เยอะจนเกินไปอะค่ะ แต่ว่าที่ใช้แล้วชอบจริงๆมันก็เยอะอยู่ดีอะ เอาเป็นว่ามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ งั้นจ้าจ๋าขอเริ่มจากสกินแคร์นะคะ จากผิวหน้าของจ้าจ๋าเนี่ย ที่ตอนนี้ที่จ้าจ๋าใช้แล้วชอบในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือตัวนี้เลย คาราฟิน่านะคะ เป็นเซรั่มรังนกอะค่ะ พอดีว่าได้มาลองใช้แล้วคือแบบ love มันจะเป็นเซรั่มแบบอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหลอดๆ แล้วก็ใช้แล้วบีบออกมานะ ทางตูดเนี้ยค่ะ ก็ใช้ไปเนี่ยทุกวันเลย จนจะหมดแล้วอะค่ะ ก็ดี ก็จะรู้สึกว่าแบบผิวหน้าเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแบบรอยดำรอยกระเนี่ยมันจางลง แล้วก็ที่สำคัญคือไม่แพ้ ไม่แพ้ก็ใช้ต่อสิ ถัดมานะคะ ก็คือบำรุงผิวกายนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย จะใช้แต่อันนี้เลย เจอเกนค่ะ ตัวนี้เลย เจอเกน เป็นรุ่น Hydrating Coconut นะคะ ก็คือว่าจะจ๋าชอบ เพราะว่ามันกลิ่นแบบกลิ่นมะพร้าวมันหอมๆดีก็เลยชอบนะคะ อันนี้ก็ใช้ขวดที่3แล้วนะ ก็ใช้เรื่อยๆ ถัดมานะคะก็คือแบบโลออนที่ภูมิใจนำเสนอ อันนี้เป็นยี่ห้อ Soft Stone Double นะคะ ที่ไทยอ่ะจ๊ะจ๋าไม่แน่ใจนะว่ามีที่ไหนขายบ้าง จ๊ะจ๋าก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีที่ไหนขายหรือใครรับ pre-order ก็บอกกันหน่อยนะคะ ก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆบล็อกเกอร์เนี่ยหลายๆคนเขาก็แบบแนะนำมา เพราะว่าจ๊ะจ๋าเป็นคนที่มีผิวแพ้ง่าย ไม่ใช่แค่หน้าผมตัวนะคะ รักแร้ก็แพ้ง่าย คือใช้โลออนมาหลายยี่ห้อแล้วแบบมันแพ้ มันผื่นขึ้น แล้วมันคัน มันอะไรเยอะแยะมากมายจนแบบว่ากว่าจะหาตัวที่มันใช่แล้วชอบ แล้วตัวนี้ love เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบเป็น stick อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่น แล้วก็เก็บเหงื่อได้ดี คือว่าระหว่างวันเนี่ยรักแร้ไม่เปียก แล้วก็ไม่ทำให้เรามีกลิ่นตัวเลยด้วย มันเลิศตรงนี้นะ มันดีอ่ะ ก็อันนี้ก็ฝากเขาซื้อมาประมาณ 300 บาทนะคะ แต่ต้องไปถึงญี่ปุ่นเนี่ย ใครก็ได้นำเข้ามาหน่อยได้ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวจะอุดหนุนประจำเลยนะ อันนี้ใช้ดีจริงๆค่ะ ถัดมานะคะ พูดถึงเรื่องครีมกันแดดเนี่ย ก็คือจ้าจ๋าก็ใช้เยอะมากในช่วงนี้หลายๆตัวเลย แต่หลักๆที่ชอบใช้แบบเป็นประจำทุกวันนะคะ ก็จะมี2ตัวนี้นะคะ เริ่มจากตัวนี้ก่อน ตัวนี้คือ เห็นไหม ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นของทันค่ะ เป็น Oil Free Facial Sunscreen นะคะ ตัวนี้ SPF 30 PA บวกบวกบวก ก็คือเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ผิวหน้ามันนะคะ เพราะว่าเขาควบคุมความมันด้วย จ้าจ๋าใช้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย หน้าเรามันแบบมันน้อยลงอ่ะ มันเก็บ มันดีอ่ะ ปกติมันควรจะมันย่องแล้วอะไรเงี้ย ใช้ตัวนี้ในวันที่ไม่ได้ออกแดดหนักนะคะ ไม่ได้ไปยืนกลางแจ้ง หรือไม่ได้ไปเล่นกีฬากลางแจ้ง แบบใช้ทำแบบในชีวิตประจำวันนะคะ ไปทำงาน ไปนู่นไปนี่ไปห้าง โอเค ใช้ SPF 30 ก็พอค่ะ อันนี้ใช้ดี แล้วก็ผู้ชายชอบนะ เคยให้ผู้ชายลอง ผู้ชายแบบ เฮ้ย มันก็ดีอ่ะ แบบจากที่ผู้ชายไม่ค่อยชอบทาครีมใช่ปะคะ เพราะว่าเขากลัวหน้าเขาเหนียวเหนอะหนะ แต่ตัวเนี้ยเขาโอเค เพราะว่าทาแล้วไม่มันนะคะ กับอีกตัวหนึ่งที่จ๋าแบบชอบมาก ก็คือ Teraderm นะคะ ตัวนี้เป็น Teraderm BB White แบบ Sunblock นะคะ SPF 50 นะคะ ตัวนี้เนี่ยจ้าจ๋าไปงานเขามาแล้วเขาแบบให้มาลองใช้ดู แล้วคือประเด็นคือว่าชอบมาก และถ้าเกิดมันหมด หาซื้อที่ไหน นี่ถึงขั้นถาม ต้องหาซื้อที่ไหน เขาบอกว่ามันไม่มีขายตามทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาขายตามแบบในคลินิก เขาเป็นเวชสำอางค่ะ สำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย ผิวเป็นสิวอะไรเงี้ย เขาแบบใช้ตัวนี้แล้วรอดแล้ว love คือ คลินิกไหนมีขาย <laughs> ช่วยแจ้งจ้าจ๋าด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าจ้าจ๋าใช้หมดแล้วเนี่ยจ้าจ๋าจะต้องไปหาซื้อค่ะ คือตัวนี้เนี่ยเนื้อครีมเขาอะค่ะ จะเป็นสีเนื้อ แล้วเป็น BB เป็นกันแดด ที่มันไม่อุดตันผิวในวันไหนที่แบบว่าไม่ได้ออกไปงานนะคะ วันธรรมดาวันสบายๆของเราอะค่ะ ที่เราต้องการเผยผิว แต่อยากให้มีปิดนิดหน่อยแบบไม่โทรมอะไรเงี้ยค่ะ ใช้ตัวนี้แล้วผิวสวยมากๆ แต่มันไม่ค่อยคุมมันมากเท่าไหร่นะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเป็น BB ที่ไม่อุดตันเลย ผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยใช้ได้ แล้วสิวรู้สึกว่าหน้าเนี่ยสิวลดลงนะคะ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงได้ดีอะไรขนาดนั้น แต่สีผิวเนี่ยมีแค่สีเดียว จ้าจ๋าคิดว่ามันก็โอเคสำหรับผิวไทยนะคะ ผิวสาวไทยอะค่ะ มันไม่ได้หมอง มันไม่ได้ลอย มันไม่ได้วอกอะไรนะคะ มาถึงเมคอัพนะคะ นี่ หลายคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่าจ้าจ๋าชอบมากจริง The History of Who นะคะ ตัวนี้เป็น Cushion Foundation นะคะ ใช้ทุกวันจนตอนนี้มันหมดแล้วนะคะกำลังจะขึ้นไปฉีกตลับ refill มาใช้ คือดูจากสภาพพัฟนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าผ่านการใช้งานอย่างหนักหน่วงจ้าจ๋าใช้เบอร์ 23 นะคะ ก็คือมันแบบ ตลับสวย อันดับหนึ่งตลับสวย แล้วทาแล้วผิวดีผิวสวยมาก นี่ก็เช่นกันนะคะ ทาเหมือนกัน คือทาทุกวันเลย เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาไปออกงานก็จะใช้ cushion แทนรองพื้นและจากปกติเนี่ยเวลาไปอีเวนต์ไปนู่นไปนี่หรือไปอะไรสำคัญสำคัญเนี้ยค่ะ จะทารองพื้นใช่ไหม แต่รู้สึกว่า เฮ้ยรองพื้นมันหนักหน้าไปปะ ตอนนี้แบบ cushion โอเค แต่ นิดนึงค่ะสำหรับผิวสาวผิวมันนะคะ แล้วก็อากาศบ้านเราเนี่ยมันร้อนมากจริง cushion เนี่ยมันก็จะแบบหน้าวาวๆนิดๆนะคะ แต่คือมันไม่ได้ไหล มันไม่เยิ้ม มันโอเค ถ้าเวลาฉีดสเปรย์ทับ แล้วก็เอาทิชชู่ซับเนี่ยค่ะ หน้ายังไม่พังนะ หน้ายังสวยอยู่ แต่มันใช้เดี่ยวๆเนี่ย จ้าจ๋าไม่แน่ใจนะ ถ้าใช้เดี่ยวๆแล้วจะเป็นยังไง เพราะว่าจ้าจ๋าไม่สามารถ จ้าจ๋าใช้กับแป้งฝุ่นชาแนลอะค่ะ ตบไปอีกทีนึง มันรู้สึกว่ามันเซ็ตผิวได้ดี แล้วก็ทำให้เครื่องสำอางอะค่ะ อยู่ติดทนนานยิ่งขึ้นกว่าการใช้ cushion เดี่ยวๆ เพราะจ้าจ๋าไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะหนะหน้าเนาะ เพราะว่าเป็นคนผิวมันด้วยค่ะ แต่ตัวนี้ love นะ love มากเลย เมื่อกี้พูดถึง cushion แล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้ามาพูดถึงรองพื้นที่ชอบเนี่ย แล้วก็ใช้ประจำเนี่ยก็คือรุ่นนี้ค่ะ จะเป็นรุ่น MAC Pro Long Wear Nourishing Waterproof Foundation นะคะ ตัวนี้เนี่ย เวลาใครมาถามจ้าจ๋าว่า เฮ้ย ผิวหน้าดูดีมากเลยอะ แต่งหน้าแล้วหน้าไม่ drop หน้าไม่หมอง ผิวดี ผิวสวยเหมือน หน้าเคยมีรอยสิวไหม ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เอาอยู่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ แนะนำ เวลาไปงาน แต่งหน้าสมัครงาน แต่งหน้าไปสมัครแอร์ แต่งหน้ารับปริญญา หรือไปอะไรต่างๆ หรือว่าวันทำงานสบายๆ ก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ย จ้าจ๋าใช้กับนิ้วมือ แล้วรู้สึกว่าเกลี่ยได้สวยที่สุดมากกว่าการใช้แปรง หรือการใช้ฟองน้ำ ตัวนี้บอกเลยว่าการใช้ฟองน้ำจ้าจ๋าว่าไม่ work มันแบบหนึบหนับไปหน่อย ใช้มือนิ้วมือสวยค่ะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆนะคะ จ้าจ๋าใช้เบอร์ NC 25 กำลังพอดี คือมันเหลืองแบบเหลืองพอดีผิวอะ มันไม่วอกไป แล้วก็ไม่หมองไป แต่จริงๆเวลาจ้าจ๋าเลือกสีเนี่ย จ้าจ๋าจะเลือกให้มันหมองกว่าคอนิดนึงอะค่ะ เพื่อที่ว่าแบบหน้าเราจะไม่วอกเนาะ เวลาแบบเลือกเนี่ย รองพื้นอย่าเลือกที่มันขาวกว่าคอหรือผิวตัวเรานะคะ พยายามไปให้มันในทาง พยายามเลือกสีที่ไปในทางเดียวกันเนาะ อย่าให้มันตัดจนเกินไปเดี๋ยวจะดูไม่ดีนะคะ แล้วก็ คอนซีลเลอร์เนี่ย ตัวนี้ก็ชนะเลิศที่สุดในตอนนี้ที่ชอบเนี่ย ก็จะเป็น MAC Pro Long Wear Concealer นะคะ ขวดเนี้ย ขวดที่2แล้ว จะจ๋าไปสอยมา มันก็ 900 กว่าบาท มันถือว่ามันก็ ไม่ถูกนะ แต่ใช้ได้นานค่ะ แต่ข้อเสียก็คือว่ามันเป็นหัวปั๊มที่คาดคะเนในการปั๊มออกมาเนี่ย มันยากมากๆ เวลาปั๊มออกมาปั๊มหนึ่งอะ จะเสียดายมากๆ เพราะว่ามันใช้แล้วแบบว่าทิ้งแบบครึ่งๆเลยอะ ก็เวลาใช้จ้าจ๋าก็จะแบบใช้ใต้ตานะคะ อันนี้จ้าจ๋าใช้เบอร์NC 20 นะคะ แบบพอดีพอดีกับสีผิว ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ซื้อสีเดียวกับรองพื้น แต่อันเนี้ยโอเค work เวลาปั๊มคอนซีลเลอร์ไว้ที่หลังมือใช่ไหมคะ นอกจากการที่ว่าเก็บใต้ตาและรอยสิวแล้วมันยังเหลือ จ้าจ๋าก็จะใช้แบบเนี้ยค่ะ cotton bud อันนี้นะคะ เป็น Great Cotton นะคะ มันแบบเป็น แหลมแหลม แหลมแหลมปลายด้านหนึ่งแหลมนะคะ แล้วก็ด้านหนึ่งแบบแบนๆ ก็คือจะใช้ด้านแหลมๆเนี่ย มาแบบเกลี่ยตรง ที่คอนซีลเลอร์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาไป เก็บระเบียบคิ้วค่ะ คือทำให้คิ้วเนี่ยดูเป๊ะทุกวันเลยเหมือนกับประหนึ่งว่าเราให้ช่างแต่งหน้าแต่งหน้าให้ประจำทุกวันอะไรเงี้ย เพราะว่าคิ้วจะแบบเฮ้ยมันเป็นเส้นสวยงามเป็นระเบียบแล้วก็เนี๊ยบมากจริงๆ ใช้คู่กับ cotton bud นี้นะคะ นี่ Why Me ค่ะ บ่งบอกว่า ใช้บ่อยจริงๆ คือมันเลอะเทอะมาก บีบเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีหลอดนี้เนี่ย ใช้มานานแล้วเหมือนกันนะคะ จะใช้สี มันจำสีไม่ได้แล้วว่าสียุโรปอะไรสักอย่างอะค่ะ มันมี2สีนะของ Why Me ก็จะเป็นสีเข้มกับสีอ่อน จะใช้สีอ่อนนะคะ อันนี้ก็ใช้เหมือนกัน ใช้ง่าย ใช้คู่กันกับแปรงเขาอะค่ะ ติดทนนานนะคะ กันน้ำกันเหงื่อ คิ้วไม่มีคิ้วน้อยใช้ได้ไม่ไหลเยิ้ม แล้วก็ดูสวยธรรมชาติมากๆค่ะ พูดถึงดวงตา ช่วงนี้เนี่ยจ้าจ๋าจะแต่งแบบว่าลุคที่เป็น signature look เลย อย่างที่จ้าจ๋าเคยทำคลิป how to ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็มีเหมือนกันที่เป็น signature look ก็คือลุคนี้นั่นแหละ จ้าจ๋าก็จะใช้เนี่ยค่ะ เป็นดินสอของ Sisley อะ เป็นรุ่น Phyto Eye Twist นะคะ เบอร์1ค่ะ มันจะเป็น เวลาเราใช้เนี่ยเราก็หมุนขึ้นมาค่ะ มันจะเป็นสีน้ำตาลที่ละมุนละม่อม มีความแวววาวแบบ shimmer ที่ละเอียดมากๆ คือจะบอกเลยว่าสีนี้เนี่ยสวยไฮโซมากๆ จากใช้แค่สีเดียวนะคะ เวลาทาก็ทาตรงที่แบบว่าเปลือกตาเนี้ย แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยค่อยๆเกลี่ยตรง blend เอาค่ะ ให้มันแบบฟุ้งๆขึ้นไปข้างบนหน่อย แล้วก็ย้ำอีกทีตรงรอยพับตา ก็จะทำให้ตาดูสวย ธรรมชาติดูไม่เวอร์ ดูไม่เยอะไปนะคะ หรือว่าถ้าจะใช้แบบว่าออกงานเนี่ย แท่งนี้ก็ใช้ได้ แล้วก็จะใช้เป็น base ก่อนนะคะ เป็นสีน้ำตาล หลังจากนั้นก็ใช้สีน้ำตาลเข้มหรือสีดำอะไรทับเข้าไปก็ว่ากันนะคะ แต่คือชอบมากเพราะว่า เขาเอาอยู่อะ หนังตามันเขาเอาอยู่ เขาไม่ไหลเยิ้ม เขาไม่ทำให้มันตกมาเป็นแพนด้า ไม่ทำให้ชีวิตเราพังว่างั้นเถอะ คือดีค่ะ อายไลเนอร์นะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยกรีดอายไลเนอร์นะ ชอบแบบว่าทาอายแชโดว์เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ปัดมัสคาร่าเลย แต่ถ้าใช้อายไลเนอร์ ช่วงนี้จ้าจ๋าจะใช้ Hyper Sharp อ่ะ จ้าจ๋าใช้ Maybelline Hyper Sharp Power Black นะคะ คือแท่งนี้มันดีมาก เขียนง่าย ราคาถูก แล้วก็เส้นคมชัด ไม่หลุดหนังตา มันก็ใช้ได้ ไม่เป็นแพนด้านะคะ ก็คือไม่หลุดลอกและติดทนนานมากจริงๆ ก็เลย love ค่ะ มัสคาร่าที่ชอบใช้ แล้วก็มีหลายคนถามถึงขนตาจ้าจ๋ากันเยอะมากเหมือนกัน นี่ขนตาปลอมหรือขนตาจริงใช่ไหมคะ คืออย่างวันนี้ก็ขนตาจริง จ้าจ๋าเป็นคนที่มีขนตาหนา ขนตายาว แต่บางทีอาจจะไม่ได้งอนไง ก็ต้องดัดขนตาก่อน แต่พอเราดัดและปัดมัสคาร่า ถ้าได้มัสคาร่าดีๆเนี่ย จะทำให้ขนตาดูหนาดูฟูและเหมือนขนตาปลอมมากๆ ที่จ้าจ๋าใช้เป็นประจำเนี่ยก็คือ Maybelline Lash Sensational นะคะ ก็คืออันนี้กำลังจะหมดละ ถึงขั้นมีอีกอันนึงเสริมไว้แล้ว ก็จะใช้ปัดขนตาด้านบนนะคะ ก็จะใช้นี้ คือมันเด้งมากๆ แล้วก็อยู่นาน กันน้ำ แต่ว่าบางทีก็รู้สึกนะ รู้สึกว่ามันมีตกบ้างนะคะ เล็กน้อย ถ้าเกิดว่าปัดตั้งแต่เช้าแล้วอยู่จนดึกเลยอะไรเงี้ย มันก็มีแพนด้านิดหน่อย แต่ว่าเราก็แค่เอา cotton bud นะคะ เก็บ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  มันก็โอเค ดีขึ้น ส่วนขนตาล่างเนี่ย จ้าจ๋า love ตัวนี้ที่สุดเลย เป็น Lancôme นะคะ Lancôme Grandiose Smudge Proof ไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ <laughs> ก็คือรุ่นนี้เนี่ย มันจะเป็นหัวแปรงแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถแบบช้อนชัยแล้วมันก้มตวัดยังไงก็ได้ แล้วมันจะ เห็นไหม มันจะไม่โดนจมูกเรา มันจะไม่มีปัญหาตรงแบบ ปัดขนตาล่างยากอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้มันง่ายมาก แล้วขนก็เรียงเส้นสวย จ้าจ๋าชอบ Lancôme อันนี้มากๆ ทำให้ขนตาล่างจ้าจ๋าดูสะพรึง คือชอบ love เลยค่ะ bronzer ที่ใช้เป็นประจำใช้ทุกวันเลยตอนนี้ก็คือ The Balm Bahama Mama นะคะ นี่ ใช้เท่าไหร่ก็ไม่พองสักที คือมันเป็นน้ำตาลที่ matte สวยมากๆ ไม่มี shimmer จ๋ารู้สึกว่าสีของเขาอะค่ะ เข้ากับสีผิวจ้าจ๋ามาก และคิดว่าเข้ากับสีผิวของสาวไทยทุกคนด้วย เพราะว่ามันเป็นน้ำตาลที่ไม่ใช่น้ำตาลแดงอะค่ะ มันน้ำตาลแบบ น้ำตาลอะ แล้วสวย หน้าเรียว หน้าพุ่งค่ะ อีกตลับหนึ่งนี่ที่ชอบมากเลยเหมือนกันคือ The Balm The Balm The Manizer Sister นะคะ ก็คือเป็นแบบเป็น palette ที่มี 3 สิ่ง นี่ 3 หลุมนะคะ ก็คือนี้จะเป็นเหมือนเป็น bronzer นะคะ อันนี้มี shimmer เป็นน้ำตาลแบบ shimmer ถ้าคนที่ชอบแบบบรอนซ์เลยอะไรเงี้ย ก็สวย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบ blush สีชมพูอ่อนๆ มี shimmer นะคะ ทำให้ลุคเกาหลีจะจับปัดทุกวันวันนี้ก็ปัดเหมือนกัน แล้วก็ไฮไลท์ที่ขาดไม่ได้เลย ไฮไลท์ที่ดูละเอียดดูเนียนแต่อย่าเยอะนะคะ อย่ามือหนัก ถ้ามือหนักหน้าก็จะวาวเป็นลูก disco ball เลยได้เหมือนกันนะคะ ใช้แต่พอดีแล้วมันจะสวยมาก ตลับเนี้ยกันตายค่ะ ไปไหนก็ต้องพก ไปเที่ยวไหนคือแค่มีตลับเนี้ยมันรอดนะคะ บอกเลย ถึงจะไม่เอาอายแชโดว์ไปเรายังใช้อันเนี้ยค่ะ สีน้ำตาลนี้เป็นอายแชโดว์ได้อะไรเงี้ย คือรอด เป็นตลับที่ love มากๆ จากการดูก็น่าจะเห็นแล้วว่ามันเป็นหลุมแล้วอะไรเงี้ย ใช้ทุกวันค่ะ หลักๆเมคอัพก็มีประมาณนี้ แล้วก็ มาถึงการมาส์กหน้า จ้าจ๋ามาส์กหน้าแบบอาทิตย์ละครั้งนะคะ ตอนนี้ไปเจอมาสก์ที่โดนใจมากๆเลย ก็คือ It's a Mug นะคะ ตัวนี้เป็น Clone Desi นะคะ Detox Mud Mask ใช้ดีมากๆสำหรับสาวผิวมัน แล้วก็สาวเป็นสิว ตอนแรกบอกเลยว่า เฮ้ย มันแบบ กลิ่นมันก็ มันกลัวเคยโดนกลิ่นอะไรประมาณนี้แล้วหน้าแหกมาแล้วไง คือมันแบบเป็นสมุนไพรอะไรมันเย็นๆใช่ไหมคะ คือกลัว แต่ก็เลยอ่านคู่มือวิธีการใช้ก่อน จ้าจ๋าก็เลยลอง ลองคืนนึง เอา cotton bud อะค่ะ จุ่มไปแล้วก็เอาแต้มแค่สิวประมาณ 2-3 เม็ดนะคะ แล้วก็นอนเลย แต้มแค่ที่ตรงสิวเท่านั้น แล้วก็นอนตื่นขึ้นมาปุ๊บ เฮ้ย สิวแห้ง สิวแห้งไวมาก คือแบบว่ามันทำได้ยังไงจากตอนแรกสิวเราอักเสบเม็ดเบิ่มเริ่มอะตื่นมาเฮ้ยยุบเลยอะคือเด็ด ก็เลยหลังจากนั้นเนี่ย พอตื่นมาไม่รออะไรเลยค่ะ รีบไปล้างหน้าแล้วมาสก์ทั้งหน้าเลย แต่เวลาใช้ถ้ามาสก์ทั้งหน้าเนี่ยก็ใช้ประมาณแบบว่า 20 นาที จ้าจ๋ารอแค่ 20 นาที มันจะรู้สึกแบบร้อนๆ ยุบยิบยุบยิบนิดๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยโคลนอ่ะมันจะทำให้หน้าตึงแบบ ขยับปากไม่ได้เลยจ้าจ๋าเนี่ยถ่ายรูปลง IG ไปแล้ว1รูป คือตั้งใจจะยิ้มหรือชู2นิ้วหรือปากจูแต่เชื่อไหมว่าทำไมแค่ คือมันตึงมาก แต่มันดีมากนะคะ แล้วก็ใช้ แล้วก็ใช้สำลีค่ะ ชุบน้ำเย็นแล้วก็เช็ดออก คือรู้สึกผิวเราเนี่ย ความมันอะลดน้อยลงนะคะ เขาช่วยเรื่องการอักเสบของผิวของสิวทำให้มันดีขึ้นนะคะ รู้สึกว่าตัวเองหยิบของแบบไม่ได้เรียงกันเลยว่าอะไรจะยังไง เพราะว่านี่มาถึงขนตาปลอม ขนตาปลอมที่ใช้บ่อยที่สุดช่วงที่ผ่านมา ก็คือขนตาปลอมบอกต่อเบอร์ P002 นะคะ เขาจะเป็นแบบธรรมชาติอะเป็นขนเรียงเส้นสวย แต่ทำให้ตาเราดูหวาน แต่ไม่เวอร์นะคะ คือถ้าแต่งหน้าแบบเนี้ย ผู้ชายยังรับได้นะ มันไม่เป็นแพรแบบเป็นกันสาดอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ มันบางมากๆ แล้วเป็นธรรมชาติ แต่งหน้ารับปริญญาหรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็น่าจะสวย เห็นไหมคะว่ามันสวยมาก เหลือแค่3คู่แล้วอะ จ้าจ๋าใช้ ออกงานเนี่ยช่วงนี้คือใช้แค่คู่นี้เลย ทุกครั้งเลยนะคะ คือชอบมากจริง ถึงเวลาต้องซื้อเพิ่มแล้วสิ จะว่าไปนี่ก็เมาส์มอยหอยสังมาประมาณนึงแล้วนะเนี่ย นานแล้วเนี่ย <laughs> หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบเนี่ยจ้าจ๋าจะได้ทำแบบว่า favorite เดือนต่อเดือนเลยจะได้มีกำลังใจทำขึ้นมาอะไรเงี้ย เพราะเนี่ยบอกเลยว่าก็ขี้เกียจนิดๆอะแต่ก็ อยากทำ อยากแชร์ อยากบอก อยากให้โลกรู้ว่าอะไรดี เราใช้แล้วดี เราต้องบอกค่ะ หรือมีใครอยากให้จ้าจ๋าทำอะไรเนี่ย ก็ request มานะคะ จริงๆ แล้วก็มี request มาที่แบบว่าโน้ตเอาไว้อยู่นะ ว่าเขาอยากให้จ้าจ๋าเปิดกลุ่ม blush เปิดกลุ่มลิปสติก พอแบบ พูดถึงลิปสติก blush กุมขมับเลยค่ะ มันเยอะมาก คืออยากจะทำคลิปเปิดกรุให้ดู แต่จะสวอชยังไงหมด แขนก็ไม่หมด แต่ไม่ต้องห่วง ทำตามที่ request แน่ค่ะ แต่ว่ารอหน่อยนะ เดี๋ยวไว้มีอะไรดีๆ มีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบดีกว่า มันนานแล้วเนาะ ก็เจอกันคลิปใหม่ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ